ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้มาดูเกมมวยปั้มดับยูดัยูอี 2K24 กันต่อคอนเทนต์เดิมเติมเต็มโหมดโชว์เคสเลสโซเมเนียครั้งนี้มาที่เลสโซเมเนียครั้งที่34เป็นแมตช์ชิงแชมป์หญิงสมัคดาวนะ

จะว่าไปคือในโหมดโชว์เคสมีแมตช์ผู้หญิงแค่น่าจะสามแมตช์เองคิดว่าน้อยนะแมตช์นี้ก็ควรทำทำไมเขาไม่ทำไม่รู้งบหมดหรือเปล่าไม่รู้ต้องมาทำเอง ถ้าเอ,อ่อถ้าเขาจะทำเนี่ยก็ทำได้นะและเจ้าของแชมป์หญิงสแมทดาวน์มาแล้ว The Queen Charlotte Flair ม่ชาก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์ด้วย ถ้าอยอดวิวดีเดี๋ยวภาคคลิปต่อๆไปถ้าอยอดวิวไม่ดีนี่เลิกภาคนะถ้าชอบแบบพากก็ดูกันเยอะๆมาจิงช้ำหญิงสมัดาว From Osaka, Japan. Oh, จากโอซาก้าญี A ่ปุ่นอาเจอาซูกาจากเดอะควีนซิตี้จำหญิงสแมคดาวชลาหลอดแฟล์มา Anticipation building to see who will leave tonight as SmackDown Women's <laughs> Champion. <laughs> <laughs> i Ready เล่นเป็นชาร์ลอตนะหุยใจเย็นใส่ใส่ยับเลยอุยรีเวิร์ดได้แล้วนี่ชาร์ลอตเทิร์นแทงเข่ารวบขยันรวบ โอ้โหโดนสูเป็กจะดูไปไหนนี่แน่มามโกดเลยดีกว่ามไม่ได้อันนี้ลองเชิงเฉยๆวิ่งมาอุ้ยดรอปจิกเลยเหรอตัวเหลืองแหละแป๊บเดียว อะไรอีกโสดจังโอ้โ,โหยี่แน่นะบอกได้นี่เดอะเบสอาร์เฮียไปคนดูโอ้โหยเป็นเฟสบัตเตอร์มัง้งกดไม่ได้ โ anyway. อ้ยโดนอีกเฮ้ยโอ้โหก็ว่าอยู่ทำไมมันหยุดมันรอโอ้โเต็มเต็มโดนบ้านท้ายมดแล้วนะยังไหวนะจ๊ะเฮ้ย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 ้ย อสุกาล็อกเลยเหรอเดี๋ยวต้นแมนตเลยเลุรีไปไหนอกเจิเ <c oughs> มะรอจังหวะซับป,ปีอ่ะออกคืนด้วยกดยังเหมือนกันกินไปไหนจ ตามไปอัดดีกว่ามาสปริงมาโอ้โหดุยฟีเจเมาอยู่ใกล้ๆหน่อยโดดไม่ถึงอุ้ยโคกไปพอละขึ้นนี่เลยดีกว่าเทินบัคเกิลเส้นสามกระโดดขวางไปเลยโคด,ด อู้ยังใส่ท่าอะไรดีเป็นเฮดฟิเซอร์จามศอกมาเปลี่ยนท่างัดคางนี่เน็กแคทใจโบไม่ลงคือ,อขึ้นมานี่เจ้าอุย้ยนี่สวิงกิง้งไซส์แสลมโกด อยัง oh, <no. S 1> ใครมาลอนดาเราสิเดี๋ยวเกี่ยวอะไรก็แมตนี่ไม่เกี่ยวเลยโอโ้โหโดนเลยเฮ้ยอสุการล็อกชิปชิปเฮ้ยแล้วรอนดามายุ่งอะไรวะเน,นี่ย <laughs> ถ้าตามในสึกของจริงนี่รอนดาเขาจับคู่กับเคิร์ตแองเกลิลเจอกับจิปวันนีย สเตฟานี่กับทิโบนเอสเป็นไอแท็กทีมม,มิกซ์แมทไม่ได้เกี่ยวกับชาลอตเลยโอ้ยมาป่วนเฉย,อยเออแอปทุ่มมาโดน เดี๋ยวจะเล่าซีเลกชันโอ้ยหมดแรงและอะกกดเลยนับโอ้ยยังไม่จริงไม่เชื่องั้นเจอนี่โดนส้นทรีนอ้ยนี่ตบอบสู้เลยนอนจะใส่รอบนี้ไม่พลาด โดนขยันอสุการล็อกใช่ไหมโดนบ้างนะนี่ฟิกเกอร์เอกเล็กล็อกดันโอ้หเจเหนียวดันไม่ไปเลยโอ้โหเจรอดโอ้ยเดี๋ยวใส่ไหมอะไรนี่แน่วิ่งไปโคส้สไล เล่นท่าเยอะๆหน่อยมาขึ้นเชือกโอุ๊ยรอบนี้เป็นกู้ไม่โดนกู้จะสวยอยู่แล้วโอุยนะโอ๊ยไม่แน่บล็อกจริงๆเฮ้ยเฮ้ยอ<า>ย่าเดี๋ยวโดนท่าแรงนี่แบ็คเบกเตอร์แล้วก็ STO นอนอย่างงี้มาเสร็จแม่และวันนี้อีเจ เอาไปอีกฟิกเกอร์เอกเล็กล็อกดันหุ่ยเจ๊โอ้ยแต่ไม่ไปเลยเอาแรงมาจากไหนวะแรงเยอะจัดอุ้ยเอออุลีเวิร์สนี่แน <c oughs> <c oughs> ่ oh, <c oughs> ทานเลยรอเจ้โอ้ยชิวไม่อะไม่ชิวชาลอตชิวคนเล่นไม่ชิวอุย้ยอะไรอะเฮ้ยโอ้โอ้ย,อย,อย,อยเป็นไซด์วอล์สแลมอัดกับเทอร์นบาร์เกอร์นะโอ้สันหาทำเดี๋ยวรอจังหวะโดนมาต้องจบท่านี้เท่านั้น ตามของจริงเล่นอิงตามของจริงเลยเออเล่นตามเขาเรียกว่าโชว์เคสเอ้าเจ้โอโอโอเจมีสกิลรอดอีกเหรอห่วยนี่โอ้โห่บล็อกอีกโอโ voit, ้ยไม่ยอมจริงไม่ได้ถ้าเจชนะนี่ เขาเรียกว่าขิดเบือนประวัติศาสตร์นี่กระทึบข้อเท้าเอาละเสร็จรอบนี้บล็อกไม่ทันสินะรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้เอาให้ได้ยอมเรียบร้อยจ้า เป็นแมตช์ที่ตึงมือป้ <In LA. S 2> องกันแชมป์หญิงสแมตชดาวไว้ได้ตามของจริงเกือบเกือบพลาดนะนี่ตัวแม่ก็คือตัวแม่ได้ไปสีดาวแมตช์นี้ของจริงได้สี่ดาวไม่รู้